นี่มันฉากในตำนานเลยนะ เออ เอาเลย ทำมาซะเดี๋ยวนี้
กูบอกให้ทำไง
เอาเข้าไปเลยมือ
ทำตามความฝันได้ซะ
เอาเลยเสียงกูโหลกเลยเนี่ย
เอาเลย
ของเรา จะจูบแล้ว นะนะอะ
เช้าแล้วนะไปเรียนได้แล้ว
โอ้โหเรียกทำอะไรเนี่ย
โอ้
ระวังหน่อยนะครับนายช่างสุภาพบุรุษจังเลยนะ จะอุ้มฉันไป ถึงห้องเลยสินะได้ไปห้องแน่ๆโอ้โหฉากนี้เลยที่ต้องการมาเนิ่นนานซ้ำ
เอาหนึ่งสอง แต่ว่า
ไอ้เอ้ย
ตบมือสิครับรออะไร
ร่างกายของเธอน่ะสุดยอดมากเลยนะเรามาเล่นอะไรสนุกๆกันดีกว่านะอะ อะไรกันล่ะเนี่ยเออ
โอ้เต็มๆเลยครับพี่น้องดอกนี้เลยครับ
ปืนมันลูกจิตปิ้งเลย เดินกลางถนนดีๆล่ะนะ
นั่นมันตัวอะไรเนี่ย
ทุกคน สลายบ๊อบ ดีนะกูรีบลง
ไม่งั้นกูตายแน่ๆเลย
ทำไมไม่อยู่ในรถล่ะครับข้าวมันไก่มาส่งแล้วจ้า
กูว่ากูไม่ได้สั่งนะเอ้ย
เบิกโลกไปกินข้าวกันนะเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งตื่นอ่ะโอ้ โอ้โหความรักที่มันอะไรกัน
โอ้โหบาทานเนียบแน่
อ่ะฮะอ่อนแรงขอหาที่ซบ
ฮะกูรู้เลยมึงจะไปต่อที่ไหนอ่ะฮะ
ลูกทำอะไรอยู่เนี่ยการบ้านครับ
งั้นเหรอพอช่วยนะ
ไม่นะ
ไหนดูสิมันก็ง่ายๆกับอะ นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นไงล่ะพ่อ ฮะมีคนเอาขนมมาให้ด้วยล่ะแต่ว่านะ
อือหือ
ช็อกโกแลตสีดำ มันบ่งบอกถึงว่า
กูก็ขาวขนาดนี้นะ
ทำไมเอาโกโก้มาให้กินวะ โอ้ my god ผมเสียใจนะครับแม่แต่ว่าผมต้องตายแล้วล่ะครับกระโดดเลยนี่เลยเอะ
สวัสดีครับบริษัทยาโตจำกัดนะครับมาช่วยเดี๋ยวนี้เลยครั
ใครวะ เสียงใครเนี่ยเออ
บ กูว่ากูไม่ตายตายเพราะมึงนี่แหละ
ลุงอยากฟังเพลงนี่มานานแล้วเหรอหลานเอ้ยจัดให้ลุงสักเพลงสิ งั้นเหรอครับสนองให้เต็มที่เลยละกัน อย่างลุงนะผมว่าน่าจะเป็นคาราบาวไม่ก็เพลงย้อนยุคอะนะ
เออจัดสักเพลงให้ป๋าชื่นใจหน่อยเซ
มันจบแล้วล่ะครับ
เมื่อไรจะเลิกสักทีโอ้โห กูสะพึงยันหูกูเลยเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่อ้าวเพลงมายังละเนี่ย ขอขอบคุณคลิปต้นฉบับกันด้วยนะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย